สบายดีมื่อนี้มีข่าวดีมาแจ้งเนาะสําหรับบุคคาเฮาเนาะที่ว่าชื่อเครื่องตีเขาปั่นเขารุ่นนีไปแล้วเกิดปัญหาเครื่องปนมาน้าเขาเครื่องขาดปนมาน้ำเขา่าเนาะใหตติดต่อข้าวาหาทางหานเนาะเพื่อสอบวิธีแก้ไขเด้อตัวนี้นี่เพิ่นแก้ไขแล้วเนาะนี่กสะได้ออกมางาม,งามประมาณนี้เนาะนี่เขาสัตว์ออกมานี่บ่มีวันตีเลยนเนาะบ่มีเหนือบ่มอี่เครื่องปนเลยเนาะ นี่ผิดลูกขาเพิ่นเกไก่แล้วนี่เฟื่องกระซาดออกมาทางหนาเนาะนี่เฟื่องซาดออกมาเกาหลีกระซาดออกมาทางหนาเนาะน้ำงามเลยนี่ก็มีทิ้งีงแล้วเกาหลีเนาะแล้วซาดออกมาทางหนาเนี่ยนี่รุ่นนี้ใส่จักกระสวนเนาะยี่ห้อกระทิงดาเด้อผลงานออกมานี่บ่มีบอลตีเลยเนาะนี่ คนงานออกมาเขากำงงามมวยบนลตีเลยเนาะงามคือกันกับเครื่องตีเขาขนาดใหญ่คนนี้เนาะเพื่องามกวาเด้อสามารถตดต่ตเขามาได้เจ้าสั่นรับุกค้าเฮา